สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมครับผม ราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมครับผม ช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เรา ลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นาเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมจับคู่มาได้เลยครับผม มาเริ่มเป็นพระซุ้มกอรายการที่1เลยครับผมนี่ พระซุ้มกอรายการที่1นะพี่นะนี่องค์นี้ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผม หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะ2องค์300บาทเหมือนเดิมครับผมพร้อมส่งครับผม นี่ครับรายการที่1ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่2ครับรายการที่2ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่3องค์นี้จะใหญ่กว่าองค์เมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะพี่นะนี่ องค์นี้จะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งครับผมนี่ องค์นี้รายการที่3ครับผม ครับรายการที่3ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่4นี่ ตรงนี้จะมีบิ่นตรงนี้นะนี่ ครับรายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่5ครับผม ครับรายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จ รายการที่6ครับผมในองค์นี้ก็จะเป็นวัดเกตครับผม นะครับ รายการที่6ครับผมองค์นี้ ครับนี่ รายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับรายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่8 นี่ครับรายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่9นี่ครับรายการที่9ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่10ครับรายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นะครับรายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหล่อ เตารีดนะพี่นะเหรียญหล่อเตารีดหลวงพ่อคนวัดบางแสะครับผมนี่ เหรียญหล่อเตารีดหลวงพ่อคนวัดบางแสะรายการที่12ครับผมรายการนี้ นี่ครับ นี่ครับรายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมหลังอาจารย์ทิมปี08ครับผมนี่ รายการที่13ครับผมรายการนี้ ครับรายการที่13ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็น ของขวัญปากน้ำนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญของขวัญปากน้ำครับผมรายการที่14ครับผม ครับรายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เหรียญนี้เป็นเหรียญเหรียญปราบห่อนะพี่นะนี่ รายการที่15เป็นเหรียญปราบห่อครับผม ครับรายการที่15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่16 ครับรายการที่16ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่17เป็นล็อกเก็ตครูบาศรีวิชัยครับผมนี่ล็อกเก็ตครูบาศรีวิชัยรายการที่17ครับผม ครับ รายการที่17ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่18ครับรายการที่18ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นเหรียญเจ้าสัวครับผม รายการที่19เป็นเหรียญเจ้าสัวครับผม นี่ครับรายการที่19ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20องค์นี้เป็นเหรียญกีบบัวหลวงปู่ทวดเป็นปี49ครับผมนี่ เหรียญกีบบัวหลวงปู่ทวดปี49ครับผม นี่ครับปี49ครับผมเนี่ย รายการที่20ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่21องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะปี2500ครับผมเนี่ย รายการที่21ครับผม ครับรายการที่21ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่22ครับผม ครับรายการที่22ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่23เป็นเหรียญเจริญพรบน หลวงปู่คำบุนะพี่นะนี่ หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพู อุบลราชธานีนะพี่นะนี่รายการที่23ครับผมนี่ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่คำบุครับผม ครับรายการที่23ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอเนื้อโซนสมเด็จรายการที่24ครับผม นี่ครับรายการที่24ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่25เป็นรูปหล่อหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะพี่นะ รูปหล่อหลวงปู่ขาว วัดถ้ำกองเพลครับผมนี่ ครับนี่ รายการที่25ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่26เป็นหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับผม รายการที่26เป็นหลวงพ่อเนียม วัดน้อยครับ นี่ครับรายการที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27องค์นี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ครับผม เนื้อหาเป็นเขาเรียกเนื้อหาเป็นสมเด็จนะพี่นะ นี่รายการที่27ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นรายการที่28นี่เป็นรูปถ่ายพ่อเที่ยงนะพี่นะนี่ พ่อเที่ยงน่วมมานาครับผมรายการที่28ครับผม นะครับ รายการที่28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29องค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบนะพี่นะนี่ ขุนแผนเคลือบรายการที่29ครับผมนี่ นี่ครับรายการที่29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30เป็นปกโพหลวงพ่อกวยครับผมนี่รายการที่30นะพี่นะ นี่ครับรายการที่30ครับผม200 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ